คุณเคยเจอใครที่มาขอสิ่งเล็กๆทุกวัน แต่สิ่งนั้นกลับซ่อนความลับสุดสยองไว้หรือไม่ ชายชราอายุ เจ็ดสิบสอง ปี มาที่ร้านฉันทุกวันเพื่อขอซีอิ๊วเพียงขวดเดียว ฉันก็แค่ให้คิดว่าเป็นเรื่องปกติ แต่เพียงสามวันต่อมาสิ่งที่ฉันพบกลับทำให้ฉันช็อกจนขาสั่น ขวดซีอิ๊วชายชรา และร่างเล็กๆที่ฉันไม่ควรเห็น คุณจะไม่อยากพลาดความลับสุดสยองที่ถูกเก็บไว้เบื้องหลังรอยยิ้มของชายชรา ชายชราอายุ เจ็ดสิบสอง ปีมาที่ร้านทุกเช้า ก้าวช้าๆเสียงไม้เท้ากระทบพื้นดังสะท้อน เขามักขอซีอิ๊วเพียงขวดเดียว ฉันเริ่มสงสัยแต่ก็ให้ไปทุกครั้ง กลิ่นซีอิ๊วเข้มข้นลอยขึ้นมากระทบจมูก สายตาเขามองขวดราวกับมีเวทมนต์บางอย่าง ผ่านไปสามวัน เขายังมาที่ร้านเหมือนเดิม ฉันรู้สึกถึงบางสิ่งผิดปกติ ขวดซีอิ๊วว่างเปล่าเร็วเกินไป และบนมือเขามีคราบน้ำมันคล้ายของเก่า ฉันตามเขาออกไปเงียบๆ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก เขาหยุดที่มุมซอยเล็กๆ ร่างกายโค้งต่ำกลิ่นคละคลุ้งรุนแรง ฉันเห็นเขาวางขวดลงบนพื้น แล้วเขาทำบางสิ่งกับพื้นดินนั้น มือสั่นความมืดบดบังรายละเอียดบางอย่าง ฉันก้าวใกล้กลิ่นซีอิ๊วผสมกลิ่นแปลกๆ สายตาเขาสะท้อนแสงตะเกียงเป็นสีแดง และทันใดนั้น ฉันเห็น และทันใดนั้น ฉันเห็นเงาร่างเล็กๆหลายร่างอยู่รอบขวด เหมือนมีคนตัวจิ๋วกำลังคลานอยู่บนพื้นดิน พวกมันขยับตัวช้าๆแต่เป็นระเบียบ กลิ่นซีอิ๊วเข้มข้นผสมกับกลิ่นดินชื้นทำให้ฉันเวียนหัว ชายชราหยุดและหันมามองฉัน สายตาเขาเย็นชาไม่มีความอบอุ่น มือเขายังถือขวดแน่น ฉันอยากจะวิ่งหนีแต่ขาแข็งเหมือนถูกมัด เสียงไม้เท้ากระทบพื้นเหมือนก้องอยู่รอบตัว ฉันได้ยินเสียงกระซิบเบาแต่ชัดเจน เหมือนมีใครพูดชื่อฉัน เขาก้มลง แล้วเทซีอิ๊วจากขวดลงบนเงาร่างเล็กๆ ร่างเหล่านั้นดิ้นรนแต่ไม่สามารถหลบได้ น้ำซีอิ๊วซึมลงดิน แล้วทุกอย่างหยุดนิ่งทันที ความมืดหนาแน่นขึ้นรอบตัวฉัน ฉันพยายามหายใจแต่เหมือนอากาศบางส่วนถูกดูดออก ชายชรายิ้มราวกับรู้ความลับทั้งหมด เสียงหัวเราะแผ่วเบาแต่เย็นเยียบกระทบโสตประสาท ฉันเห็นภาพซ้อนร่างของคนหลายคนถูกซ่อนอยู่ในเงามืด ฉันยกมือขึ้นแต่ไม่สามารถขยับ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด กลิ่นซีอิ๊วเข้มข้นคลุ้งเข้าจมูกทำให้เวียนหัว สายตาฉันจับไปเห็นขวดอีกขวดที่เขาวางไว้ข้างๆ และบนฉลากมีชื่อฉัน ทุกสิ่งรอบตัวฉันเริ่มเบลอ ร่างของชายชราและเงาร่างเล็กๆเริ่มผสมเป็นเงาเดียว เสียงกระซิบเรียกชื่อฉันอีกครั้ง ฉันพยายามก้าวถอยแต่เหมือนพื้นซึมตัวไม่ยอมให้ขยับ แล้วฉันก็ แล้วฉันก็รู้สึกตัวเองลอยขึ้นเหนือพื้น ความมืดรอบตัวเหมือนดูดทุกเสียงและทุกกลิ่น ฉันเห็นชายชราเอียงตัวมองฉัน รอยยิ้มของเขาเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง ร่างเล็กๆรอบขวดซีอิ๊วขยับช้าๆเป็นวงกลม เหมือนกำลังร่ายเวทมนต์บางอย่าง กลิ่นซีอิ๊วและดินชื้นปะปนกันทำให้ฉันคลื่นไส้จนเกือบหมดสติ และแล้วฉันเห็นเงาของตัวเองในขวด แต่ไม่ใช่เงาธรรมดา มันดิ้นรนเหมือนกำลังร้องไห้ มือของฉันพยายามออกจากขวด แต่ถูกดึงกลับด้วยแรงลึกลับ ชายชราหยิบไม้เท้าเคาะลงบนพื้นเบาๆ ร่างเล็กๆทุกตัวหยุดดิ้น ขวดซีอิ๊วสั่นราวกับหัวเราะ ฉันมองเข้าไปในขวดอีกครั้ง เห็นภาพเหตุการณ์ที่ฉันเคยลืมไปนาน ภาพเด็กๆคนแก่และคนที่ฉันเคยช่วย ทุกคนถูกบีบอัดอยู่ในขวดนี้ เสียงหัวเราะของชายชราดังขึ้นอีกครั้ง แผ่วเบา แต่เหมือนก้องอยู่ในสมองฉัน เขาพูดเพียงคำเดียว คำที่ทำให้ฉันตัวชา นี่คือค่าตอบแทนของความเมตตา ฉันพยายามก้าวถอยแต่พื้นเหมือนกลืนตัวฉัน ขวดอีกขวดปรากฏขึ้นใกล้มือฉัน ฉลากมีชื่อฉันเด่นชัด ร่างเล็กๆทุกตัวขยับตัวเข้าหาฉัน มือของฉันถูกดึงเข้าไปข้างในขวด ความมืดล้อมรอบฉันทั้งหมด กลิ่นซีอิ๊วเข้มข้นจับคอฉัน ฉันร้องแต่เสียงไม่ออก และทันใดนั้น และทันใดนั้นฉันเห็นชายชราก้มลง มือของเขาสัมผัสขวดซีอิ๊วที่ถืออยู่ ร่างเล็กๆทุกตัวเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต แล้วเขาพูดเบาๆแต่ชัดเจน ทุกหยดที่เจ้าให้ คือวิญญาณที่รอการปลดปล่อย ความมืดรอบตัวฉันหนาแน่นขึ้น ขวดซีอิ๊วข้างหน้าสั่นแรง ร่างเล็กๆกระโดดเข้าขวดทีละตัว พวกมันดิ้นราวกับกำลังเรียกฉัน เสียงกระซิบดังขึ้นทุกทิศทาง เรียกชื่อฉันซ้ำๆทำให้สมองฉันระเบิด ชายชราหันมามองฉัน สายตาเขาเย็นชาจนเสียวสันหลัง เจ้าจะเป็นคนต่อไปหรือไม่ คำถามนั้นดังก้องในหัว ฉันพยายามถอยแต่พื้นราวกับกลืนตัวฉัน ขวดซีอิ๊วอีกใบปรากฏตรงหน้า และฉลากมีชื่อฉันเขียนด้วยหมึกดำเข้ม ร่างเล็กๆรอบตัวฉันเริ่มปีนขึ้นไหล มือของฉันถูกดึงเข้าข้างในขวด ความมืดและกลิ่นซีอิ๊วเข้มข้นบดบังทุกความคิด ฉันได้ยินเสียงหัวเราะของชายชราผสมกับเสียงร่างเล็กๆ เหมือนทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นฝันร้ายที่มีชีวิต ขวดเริ่มดูดฉันเข้าไปทีละน้อย ร่างของฉันเริ่มหดตัว ฉันพยายามกรีดร้องแต่ไม่มีเสียง สายตาเห็นแต่ความมืดและร่างเล็กๆที่ดิ้นรนรอบตัว ชายชราหยิบไม้เท้ากระทบพื้นเบาๆ แล้วร่างเล็กๆทั้งหมดหยุดนิ่ง หันมามองฉันพร้อมกัน ฉันรู้ทันทีว่า ทุกหยดซีอิ๊วที่ให้ชายชรานั้น ไม่ใช่เพียงเครื่องปรุง แต่เป็นวิญญาณของคนที่เขาเก็บสะสมไว้ และตอนนี้ขวดใบต่อไปคือฉัน ขวดดึงฉันเข้ามาเต็มตัว ความมืดครอบงำ ร่างของฉันบีบอัดจนรู้สึกถึงทุกหยดเลือดและลมหายใจ เสียงกระซิบซ้ำชื่อฉันหลายรอบ กลิ่นซีอิ๊วเข้มข้นจนแทบขาดใจ ชายชราหัวเราะ เย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งไหล แล้ว แล้วฉันรู้สึกว่าร่างทั้งหมดถูกดูดเข้าไปในขวด ความมืดหนาแน่นจนเหมือนหายใจไม่ได้ กลิ่นซีอิ๊วฉุนจัดลอยเข้าจมูก ร่างเล็กๆรอบตัวดิ้นราวกับรอคำสั่ง ฉันมองออกไปเห็นชายชราหัวเราะราวกับได้รางวัลใหญ่ สายตาเขาเจิดจ้า เย็นชา แต่เต็มไปด้วยความพอใจ ขวดซีอิ๊วเริ่มร้อนขึ้นในมือฉัน เหมือนมีชีวิต ฉันพยายามดึงมือออก แต่แรงดึงร่างเล็กๆรอบขวดทำให้ฉันเคลื่อนไหวไม่ได้ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เรียกชื่อฉันซ้ำๆจนสมองแทบระเบิด ปล่อยเรา ปล่อยเรา สายตาฉันจับไปเห็นภาพเหตุการณ์สามวันที่ผ่านมา ทุกครั้งที่ให้ขวดไม่ได้เพียงแค่ให้ซีอิ๊ว แต่ปลดปล่อยวิญญาณของคนที่เคยถูกลืม เด็กคนแก่คนไร้บ้าน ทุกคนถูกเก็บสะสมไว้ในขวดเหล่านั้น และตอนนี้ขวดใบสุดท้ายคือฉัน ความมืดบีบตัวฉันจนหายใจแทบไม่ออก ร่างเล็กๆเริ่มปีนเข้ามาในตัวฉันทีละตัว กลิ่นซีอิ๊วเข้มข้นฉุดร่างฉันเข้าไปในความว่างเปล่า เสียงหัวเราะของชายชราดังก้อง ร่างของเขาค่อยๆละลายหายไปกับแสงตะเกียง แต่สายตายังจับฉันอยู่ ฉันตกใจจนร้องกรีด แต่เสียงไม่ดัง ขวดดูดฉันจนร่างบีบอัด ร่างเล็กๆเริ่มขยับตัวภายในร่างฉัน เหมือนฉันกลายเป็นบ้านของพวกเขา และชายชราก็ก้าวถอยทิ้งฉันไว้กับขวด ร่างของฉันเคลื่อนไหวไม่ได้ ทุกความคิด ทุกความทรงจำถูกดึงเข้าไปในขวด แล้วฉันเห็นตัวเองในเงาขวด แต่ไม่ใช่ฉันอีกต่อไป เป็นร่างเล็กๆดิ้นรน เรียกชื่อฉัน สายตาของฉันมองตรงไปยังชายชรา รอยยิ้มของเขายังคงเย็นชา และคำพูดสุดท้ายดังขึ้นในหัว ทุกความเมตตามีราคาของมัน ความมืดบดบังทุกสิ่ง ฉันไม่สามารถขยับ ไม่สามารถหายใจ ร่างเล็กๆรอบตัวดิ้นรนต่อไป และตอนนั้นฉันรู้ ว่าฉันติดอยู่ในขวดเหมือนวิญญาณคนก่อนหน้า ชายชราหัวเราะเบาๆ แล้วหายไปในเงามืด ความมืดรอบตัวฉันแน่นขึ้นทุกวินาที ร่างเล็กๆภายในขวดดิ้นราวกับกำลังหายใจรวมกับฉัน เสียงหัวเราะของชายชรายังคงก้องอยู่ในหัว แต่ฉันไม่สามารถมองเห็นเขาแล้ว ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นหมอกดำ กลิ่นซีอิ๊วฉุนเข้มข้นจนแทบทำให้ฉันเวียนหัว ขวดใบนี้ร้อนขึ้นเรื่อยๆ ร่างฉันถูกดึงเข้าไปทีละน้อย เหมือนทุกเส้นเลือดและความคิดถูกดูดเข้าสู่ขวด มือของฉันพยายามหยิบออก แต่ไม่มีแรง ร่างเล็กๆรอบตัวฉันปีนขึ้นไหล่แขนและขา ดิ้นราวกับกำลังเต้นรำแบบปิดปาก และฉันเริ่มได้ยินเสียงของวิญญาณเก่าทั้งหมด เด็กที่ฉันเคยเห็นในตลาด คนชราที่หลงทาง แม้แต่สัตว์เล็กๆที่เคยตกน้ำ ทุกเสียงเรียกชื่อฉันซ้ำๆ ฉันพยายามกรีดร้องแต่เสียงไม่ออก ร่างเล็กๆเริ่มรวมตัวกันเป็นเงาเดียวกับฉัน กลายเป็นร่างหลายร่างที่ดิ้นรนไปพร้อมกัน และตอนนี้ฉันรู้ว่า ชายชราไม่ได้แค่เก็บวิญญาณ แต่เขาใช้ฉันเป็นภาชนะใบต่อไป ขวดดูดฉันจนร่างบีบอัดจนเจ็บแปลบทุกหยดเลือดเหมือนถูกซึมเข้าไปกับซีอิ๊วกลิ่นเข้มข้นจนแทบขาดใจ ร่างเล็กๆเริ่มกระซิบคำสุดท้ายในหูฉัน เจ้าจะอยู่กับเราตลอดไป สายตาฉันมองเห็นเพียงความมืด และเงาร่างเล็กๆที่รวมตัวกับฉัน ชายชราปรากฏอีกครั้ง แต่คราวนี้รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความพอใจ ทุกความเมตตาจ่ายด้วยชีวิต คำพูดนั้นดังก้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนทุบหัวใจฉันทุกวินาที ฉันรู้สึกว่าร่างทั้งหมดไม่ใช่ของฉันแล้ว ทุกความทรงจำถูกดึงเข้าสู่ขวด ร่างเล็กๆดิ้นรน พยายามบอกฉันอะไรบางอย่าง แต่ฉันจับความหมายไม่ได้ และทันใดนั้นทุกอย่างเงียบสงัด ร่างของฉันกลายเป็นขวดซีอิ๊วและความมืด ชายชราหัวเราะเบาๆ ขวดใบใหม่ปรากฏขึ้นในมือเขา ฉลากมีชื่อของใครบางคน ฉันได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อฉันจากข้างใน รู้ตัวอีกทีฉันกลายเป็นส่วนหนึ่งของขวดซีอิ๊วแล้ว และชายชราก็หายไปในเงามืด เหลือเพียง ความมืดความเย็น และเสียงหัวเราะ ฉันอยู่ในขวด ร่างตัวเองบีบอัดจนแทบจำไม่ได้ว่าร่างไหนเป็นฉัน ร่างเล็กๆรอบตัวดิ้นราวกับพยายามสื่อสาร เสียงกระซิบของพวกเขาแผ่วเบาแต่ชัดเจน เจ้าจะอยู่กับเราตลอดไป ฉันพยายามพูดแต่ไม่มีเสียง เพียงความรู้สึกและความมืดครอบงำทุกส่วนของตัวฉัน ชายชราปรากฏอีกครั้ง รอยยิ้มของเขาเย็นเยียบและลึกลับ เขาเอียงตัวมองฉันผ่านผนังกระจกของขวด สายตาเหมือนมองเข้าไปในทุกความทรงจำ ทุกความกลัว ทุกความเมตตา ทุกความสงสาร ทุกคนที่เจ้าช่วยเป็นของเราแล้ว เขาพูดช้าแต่เหมือนทุบลงไปบนจิตใจฉัน ขวดเริ่มสั่นแรง ร่างเล็กๆภายในรวมตัวเป็นวงกลมรอบฉัน พวกมันดิ้นราวกับต้องการเอาฉันเข้าสู่โลกของพวกเขา กลิ่นซีอิ๊วเข้มข้นคลุ้งจนแทบสำลัก ฉันพยายามดึงมือแต่ขวดดูดฉันเข้ามาเต็มตัว ความมืดเข้ามาปกคลุมสายตาและจมูก ฉันรู้สึกถึงความร้อนและความชื้นรอบตัว ทุกหยดเลือด ทุกลมหายใจ เหมือนถูกดูดเข้าไปพร้อมกับซีอิ๊ว เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เรียกชื่อฉันซ้ำๆ ฉันเห็นภาพของคนหลายคน เด็กคนแก่คนที่ฉันเคยช่วย และบางคนที่ฉันไม่เคยรู้จัก พวกเขาถูกกักขังรอการปลดปล่อยในขวดเดียวกันนี้ และตอนนี้ขวดใบสุดท้ายคือฉัน ชายชราหัวเราะเบาๆ เสียงเย็นเยียบกระทบกระดูกสันหลัง ทุกความเมตตาต้องจ่ายด้วยชีวิต ขวดสั่นแรงขึ้นอีกครั้ง ฉันรู้สึกว่าร่างทั้งหมดเริ่มละลายรวมกับร่างเล็กๆ ความคิดความทรงจำหายไปในความมืด และทันใดนั้น ฉันเห็นตัวเอง แต่ไม่ใช่ฉัน เป็นเพียงเงาที่ดิ้นรนอยู่ในซีอิ๊ว ร่างเล็กๆกำลังรวมตัวเป็นฉัน ชายชราหัวเราะอีกครั้ง ขวดใบใหม่ปรากฏในมือเขา ฉลากมีชื่อของคนอื่น รอฉันเป็นคนถัดไป ฉันได้ยินเสียงกระซิบของตัวเองจากข้างในขวด อย่ามาอย่าให้เขา แต่ไม่มีใครฟัง ความมืดความเย็นและเสียงหัวเราะ กลืนทุกสิ่งไว้หมด ฉันกลายเป็นส่วนหนึ่งของขวดซีอิ๊ว และชายชราก็เดินจากไปทิ้งความเงียบและความสยดสยองไว้เพียงลำพัง ฉันอยู่ในขวด ความมืดแน่นหนาเหมือนกดร่างฉันไว้ทุกทิศทาง ร่างเล็กๆรอบตัวดิ้นราวกับพยายามสื่อสาร แต่เสียงของพวกเขาไม่ออกมาเป็นคำ มีเพียงความรู้สึกและความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านในร่างฉัน กลิ่นซีอิ๊วฉุนจัดลอยเข้าจมูก ทำให้หัวหมุน ความทรงจำเริ่มพร่าเลือน ฉันพยายามขยับ แต่ไม่มีแรง ทุกส่วนของร่างถูกดูดเข้าไปในขวดทีละน้อย ความรู้สึกเหมือนเลือดและลมหายใจถูกดึงเข้าสู่ความว่าง ร่างเล็กๆปีนขึ้นมารวมตัวบนไหล่แขนและหน้า ดิ้นราวกับเต้นรำอยู่กับความมืด และฉันเริ่มได้ยินเสียงของวิญญาณเก่าทั้งหมด เด็กที่ฉันเคยเห็นในตลาด คนชราที่หลงทาง แม้แต่สัตว์เล็กๆที่ฉันเคยช่วย ทุกเสียงเรียกชื่อฉันซ้ำๆจนใจแทบแตก ชายชราปรากฏอีกครั้ง รอยยิ้มของเขาเย็นชาแต่เต็มไปด้วยความพอใจ เขาเอียงตัวมองฉันผ่านผนังกระจกของขวด สายตาเหมือนมองเข้าไปในทุกความทรงจำ ทุกความกลัวทุกความเมตตาทุกความสงสาร ทุกคนที่เจ้าช่วย เป็นของเราแล้ว เขาพูดช้าแต่เหมือนทุบหัวใจฉันทุกวินาที ขวดเริ่มสั่นแรง ร่างเล็กๆภายในรวมตัวเป็นวงกลมรอบฉัน พวกมันดิ้นราวกับต้องการดึงฉันเข้าสู่โลกของพวกเขา กลิ่นซีอิ๊วเข้มข้นจนแทบสำลัก ฉันพยายามดึงมือแต่แรงดูดของขวดทำให้ฉันขยับไม่ได้ ความมืดล้อมรอบสายตาและจมูกถูกบดบัง ทุกหยดเลือดทุกลมหายใจ เหมือนถูกดูดเข้าซีอิ๊ว เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เรียกชื่อฉันซ้ำๆ ฉันเห็นภาพของคนหลายคน เด็กคนแก่คนที่ฉันเคยช่วย และบางคนที่ฉันไม่เคยรู้จัก พวกเขาถูกกักขังรอการปลดปล่อยในขวดเดียวกันนี้ และตอนนี้ขวดใบสุดท้ายคือฉัน ชายชราหัวเราะเบาๆ เสียงเย็นเยียบกระทบกระดูกสันหลัง ทุกความเมตตาต้องจ่ายด้วยชีวิต ขวดสั่นแรงขึ้นอีกครั้ง ฉันรู้สึกว่าร่างทั้งหมดเริ่มละลายรวมกับร่างเล็กๆ ความคิดความทรงจำถูกดึงเข้าสู่ความมืด และทันใดนั้น ฉันเห็นตัวเองแต่ไม่ใช่ฉัน เป็นเพียงเงาที่ดิ้นรนอยู่ในซีอิ๊ว ร่างเล็กๆกำลังรวมตัวเป็นฉัน ชายชราหัวเราะอีกครั้ง ขวดใบใหม่ปรากฏในมือเขา ฉลากมีชื่อของคนอื่น รอฉันเป็นคนถัดไป ฉันได้ยินเสียงกระซิบของตัวเองจากข้างในขวด อย่ามาอย่าให้เขา แต่ไม่มีใครฟัง ความมืดความเย็นและเสียงหัวเราะ กลืนทุกสิ่งไว้หมด ฉันกลายเป็นส่วนหนึ่งของขวดซีอิ๊ว และชายชราก็เดินจากไปทิ้งความเงียบและความสยดสยองไว้เพียงลำพัง ขวดเริ่มหมุนช้าๆ ร่างเล็กๆภายในรวมตัวกันจนฉันแทบไม่รู้สึกถึงตัวเอง ทุกเสียงกระซิบและการดิ้นรน รวมเป็นหนึ่ง ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจของฉันหยุดเต้น ความคิดของฉันถูกแทนที่ด้วยความมืด และทุกอย่างถูกกลืนลงในขวดอย่างสมบูรณ์ ชายชราหันหลังแล้วเดินหายไปในเงามืด ทิ้งขวดซีอิ๊ววางอยู่บนพื้น ฉลากขวดใบนี้เขียนชื่อใหม่อีกครั้ง และฉันรู้ว่าไม่มีทางหนี ขวดใบต่อไปจะมีชื่อของใคร และฉันเป็นเพียงเสียงกระซิบในความมืด ความมืดครอบงำฉันจนหมด ขวดซีอิ๊วรอบตัวสั่นเบาๆ ร่างเล็กๆภายในขยับตัวเหมือนมีชีวิต ทุกหยดซีอิ๊วกลิ่นและความชื้น รวมกันจนฉันแทบจำตัวเองไม่ได้ เสียงกระซิบแผ่วเบาเรียกชื่อฉันซ้ำๆ แต่ฉันพูดไม่ได้ไม่มีลมหายใจ เพียงความรู้สึกและความหวาดกลัวที่แผ่ซ่านไปทุกเซลล์ ชายชราปรากฏอีกครั้ง รอยยิ้มของเขาเย็นเฉียบ และเต็มไปด้วยความลึกลับ สายตาของเขาเจาะลึกทุกความทรงจำ ทุกความกลัวทุกความเมตตาทุกความสงสาร ทุกคนที่เจ้าช่วยเป็นของเราแล้ว คำพูดของเขาก้องอยู่ในหัวทุบหัวใจฉันทุกวินาที ขวดสั่นแรงขึ้น ร่างเล็กๆภายในรวมตัวเป็นวงกลมรอบตัวฉัน พวกมันดิ้นราวกับกำลังดึงฉันเข้าสู่โลกของพวกเขา ความรู้สึกเหมือนเลือดและลมหายใจถูกดูดเข้าขวด กลิ่นซีอิ๊วเข้มข้นจนแทบสำลัก ฉันพยายามขยับมือแต่แรงดูดของขวดไม่ยอมให้ฉันเคลื่อนไหว เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เรียกชื่อฉันซ้ำๆ ฉันเห็นภาพของคนหลายคน เด็กคนแก่คนที่ฉันเคยช่วย และบางคนที่ฉันไม่เคยรู้จัก พวกเขาถูกกักขังรอการปลดปล่อยในขวดเดียวกันนี้ และตอนนี้ขวดใบสุดท้ายคือฉัน ชายชราหัวเราะเย็นเยียบ ทุกความเมตตาต้องจ่ายด้วยชีวิต ขวดสั่นแรงขึ้นอีกครั้ง ฉันรู้สึกว่าร่างทั้งหมดละลายรวมกับร่างเล็กๆ ความคิดและความทรงจำถูกดึงเข้าสู่ความมืด ทุกอย่างรอบตัวหายไป และฉันเห็นเพียงเงาของตัวเอง ดิ้นรนในซีอิ๊ว ร่างเล็กๆกำลังรวมตัวเป็นฉัน ชายชราหัวเราะอีกครั้ง ขวดใบใหม่ปรากฏในมือเขา ฉลากมีชื่อของคนอื่นรอฉันเป็นคนถัดไป ฉันได้ยินเสียงกระซิบของตัวเองจากข้างในขวด อย่ามาอย่าให้เขา แต่ไม่มีใครฟัง ความมืด ความเย็น เสียงหัวเราะกลืนทุกสิ่งไว้หมด ฉันกลายเป็นส่วนหนึ่งของขวดซีอิ๊ว และชายชราก็เดินจากไป ทิ้งขวดไว้เพียงลำพัง พร้อมเสียงกระซิบและความมืด ขวดเริ่มหมุนช้าๆ ร่างเล็กๆรวมตัวกันจนฉันแทบไม่รู้จักตัวเอง ทุกความคิดถูกกลืนไปในความมืด ทุกเสียงและการดิ้นรนรวมเป็นหนึ่งเดียว และฉันรู้ว่าไม่มีทางหนี ขวดใบต่อไปจะมีชื่อของใคร และฉันเป็นเพียงเสียงกระซิบในความมืดตลอดกาล ฉันอยู่ในความมืด ขวดซีอิ๊วรอบตัวสั่นเบาๆเหมือนหัวใจเต้นของใครบางคน ร่างเล็กๆภายในขยับตัวราวกับมีชีวิต ทุกหยดซีอิ๊วความชื้นและกลิ่นเข้มข้น รวมกันจนฉันแทบจำตัวเองไม่ได้ เสียงกระซิบแผ่วเบา เรียกชื่อฉันซ้ำๆ แต่ฉันพูดไม่ได้ไม่มีลมหายใจ มีเพียงความรู้สึก ความหวาดกลัว และความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทุกเซลล์ ชายชราปรากฏอีกครั้ง รอยยิ้มของเขาเย็นเฉียบ และเต็มไปด้วยความลึกลับ สายตาของเขาเจาะลึกทุกความทรงจำ ทุกความกลัว ทุกความเมตตา ทุกความสงสาร ทุกคนที่เจ้าช่วย เป็นของเราแล้ว คำพูดนั้นก้องในหัว ทุบหัวใจฉันทุกวินาที ขวดสั่นแรงขึ้น ร่างเล็กๆภายในรวมตัวเป็นวงกลมรอบฉัน พวกมันดิ้นราวกับพยายามดึงฉันเข้าสู่โลกของพวกเขา ความรู้สึกเหมือนเลือด และลมหายใจถูกดูดเข้าขวด กลิ่นซีอิ๊วฉุนเข้มข้นจนแทบสำลัก ฉันพยายามขยับมือ แต่แรงดูดของขวดไม่ยอมให้ฉันเคลื่อนไหว เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เรียกชื่อฉันซ้ำๆ ฉันเห็นภาพของคนหลายคน เด็กคนแก่คนที่ฉันเคยช่วย และบางคนที่ฉันไม่เคยรู้จัก พวกเขาถูกกักขังรอการปลดปล่อยในขวดเดียวกันนี้ และตอนนี้ขวดใบสุดท้ายคือฉัน ชายชราหัวเราะเย็นเยียบ ทุกความเมตตาต้องจ่ายด้วยชีวิต ขวดสั่นแรงขึ้นอีกครั้ง ฉันรู้สึกว่าร่างทั้งหมด ละลายรวมกับร่างเล็กๆ ความคิดความทรงจำถูกดึงเข้าสู่ความมืด ทุกอย่างรอบตัวหายไป และฉันเห็นเพียงเงาของตัวเอง ดิ้นรนในซีอิ๊ว ร่างเล็กๆกำลังรวมตัวเป็นฉัน ชายชราหัวเราะอีกครั้ง ขวดใบใหม่ปรากฏในมือเขา ฉลากมีชื่อของคนอื่น รอฉันเป็นคนถัดไป ฉันได้ยินเสียงกระซิบของตัวเองจากข้างในขวด อย่ามาอย่าให้เขา แต่ไม่มีใครฟัง ความมืดความเย็น เสียงหัวเราะ กลืนทุกสิ่งไว้หมด ฉันกลายเป็นส่วนหนึ่งของขวดซีอิ๊ว และชายชราก็เดินจากไป ทิ้งขวดไว้เพียงลำพัง พร้อมเสียงกระซิบและความมืด ขวดเริ่มหมุนช้าช้าร่างเล็กๆรวมตัวกันจนฉันแทบไม่รู้จักตัวเอง ทุกความคิดถูกกลืนไปในความมืด ทุกเสียงและการดิ้นรน รวมเป็นหนึ่งเดียว และฉันรู้ว่าไม่มีทางหนี ขวดใบต่อไปจะมีชื่อของใคร และฉันเป็นเพียงเสียงกระซิบในความมืดตลอดกาล ความเงียบเต็มไปด้วยความตึงเครียด ฉันได้ยินเสียงน้ำหยดเบาช้าสลับกับเสียงหัวเราะของชายชรา กลิ่นซีอิ๊วเข้มข้นคลุ้งเต็มปากและจมูก ร่างเล็กๆดิ้นรนรวมกับฉัน เหมือนฉันกลายเป็นบ้านของพวกเขา และทุกหยดซีอิ๊วเป็นเหมือนชีวิตใหม่ของพวกเขา ชายชราหัวเราะ ร่างของเขาค่อยๆละลายเข้าความมืด และฉันถูกทิ้งไว้เพียงเสียงกระซิบในขวด ฉันอยู่ในความมืด ร่างทั้งหมดของฉันรวมกับร่างเล็กๆภายในขวด กลิ่นซีอิ๊วฉุนจัดเข้าจมูก ทุกหยดน้ำเหมือนมีชีวิตและกำลังดูดฉันเข้าไป เสียงกระซิบแผ่วเบาดังก้องอยู่ในหัว เจ้าจะอยู่กับเราตลอดไป ฉันพยายามตอบแต่ไม่มีเสียงไม่มีลมหายใจ มีเพียงความรู้สึก ความหวาดกลัวและความเย็นที่แผ่ซ่านไปทุกเซลล์ ชายชราปรากฏอีกครั้ง สายตาเขาเจาะลึกทุกความทรงจำ ทุกความกลัว ทุกความเมตตา ทุกความสงสาร ทุกคนที่เจ้าช่วยเป็นของเราแล้ว คำพูดของเขาก้องในหัวทุบหัวใจฉันทุกวินาที ขวดสั่นแรงขึ้น ร่างเล็กๆภายในรวมตัวเป็นวงกลมรอบตัวฉัน พวกมันดิ้นราวกับพยายามดึงฉันเข้าสู่โลกของพวกเขา ฉันรู้สึกว่าทุกหยดเลือดและลมหายใจถูกดูดเข้าขวด ความมืดและกลิ่นซีอิ๊วปกคลุมทุกความคิด ฉันพยายามขยับ แต่แรงดูดของขวดไม่ยอมให้ฉันเคลื่อนไหว เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัวเรียกชื่อฉันซ้ำๆ ภาพของคนหลายคนที่ฉันเคยช่วยปรากฏขึ้น เด็กคนแก่คนที่ฉันไม่เคยรู้จักทั้งหมดถูกกักขังในขวดนี้ และตอนนี้ขวดใบสุดท้ายคือฉัน ชายชราหัวเราะเย็นเยียบ ทุกความเมตตาต้องจ่ายด้วยชีวิต ขวดสั่นแรงขึ้นอีกครั้ง ร่างทั้งหมดของฉันละลายรวมกับร่างเล็กๆ ความคิดและความทรงจำถูกดูดเข้าสู่ความมืด ฉันเห็นเพียงเงาของตัวเอง ดิ้นรนในซีอิ๊ว ร่างเล็กๆรวมตัวเป็นฉัน ชายชราหัวเราะอีกครั้งขวดใบใหม่ปรากฏในมือเขา ฉลากมีชื่อของคนอื่น รอฉันเป็นคนถัดไป ฉันได้ยินเสียงกระซิบของตัวเองจากข้างในขวด อย่ามาอย่าให้เขา แต่ไม่มีใครฟัง ความมืด ความเย็น เสียงหัวเราะกลืนทุกสิ่งหมด ฉันกลายเป็นส่วนหนึ่งของขวดซีอิ๊ว ชายชราหันหลังเดินหายไปในเงามืด ทิ้งขวดไว้เพียงลำพัง พร้อมเสียงกระซิบและความสยดสยอง ขวดเริ่มหมุนช้าๆ ร่างเล็กๆภายในรวมตัวกันจนฉันแทบไม่รู้จักตัวเอง ทุกความคิดถูกกลืนไปในความมืด ทุกเสียงและการดิ้นรนรวมเป็นหนึ่งเดียว และฉันรู้ว่าไม่มีทางหนี ขวดใบต่อไปจะมีชื่อของใคร และฉันเป็นเพียงเสียงกระซิบในความมืดตลอดกาล เสียงน้ำหยดเบาช้าสลับกับเสียงหัวเราะของชายชรา กลิ่นซีอิ๊วเข้มข้นเต็มปากและจมูก ร่างเล็กๆดิ้นรนรวมกับฉัน เหมือนฉันกลายเป็นบ้านของพวกเขา และทุกหยดซีอิ๊วเป็นชีวิตใหม่ของพวกเขา ชายชราหัวเราะร่างของเขาละลายเข้าความมืด และฉันถูกทิ้งไว้เพียงเสียงกระซิบในขวด ฉันเริ่มได้ยินเสียงของตัวเอง แต่ไม่ใช่ตัวฉัน เสียงของฉันผสมกับร่างเล็กๆ เรียกชื่อคนอื่น ดึงพวกเขาเข้ามา ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลของขวด ความมืด ความเย็น กลืนทุกสิ่ง และในขวดใบเดียว ฉันชายชราและวิญญาณทุกคน ถูกกักขังและรอผู้มอบความเมตตาคนต่อไป ความมืดรอบตัวฉันค่อยๆเบาบางลง ร่างเล็กๆภายในขวดหยุดดิ้น เสียงกระซิบแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน ฉันเริ่มรู้สึกเหมือนลมหายใจกลับคืนมา ขวดซีอิ๊วเย็นลง ความชื้นลดลง และชายชราหายไป เหลือเพียงความว่างและขวดวางอยู่บนพื้น ฉันมองรอบตัวทุกอย่างเงียบสงบ ร่างเล็กๆภายในขวดจ้องมาที่ฉันราวกับรอคำสั่ง ฉันเข้าใจว่าทุกชีวิตที่เขาเก็บเคยมีค่า และตอนนี้ฉันเป็นเพียงผู้เฝ้าดู ขวดใบสุดท้ายถูกวางลงเบาๆบนโต๊ะ ฉลากว่างเปล่าไม่มีชื่อใดๆเขียนอยู่ ชายชราหัวเราะเบาๆอีกครั้งแล้วจากไปในความมืด และฉันเรียนรู้บทเรียนสุดท้าย ทุกความเมตตามีค่าและบางครั้งก็มีราคาที่สูงเกินกว่าที่เราคาดคิด ฉันถอนหายใจ ความหวาดกลัวค่อยๆจาง ความมืดไม่กลืนฉันอีกต่อไป และฉันยังอยู่ มองขวดคิดถึงทุกวิญญาณที่เคยอยู่ในนั้น พร้อมคำสัญญาว่าจะไม่ลืมทุกชีวิตทุกความเมตตาที่ถูกเก็บไว้